นี่คือแม่สมศรีนะคะ คุณแม่ลูกสี่ จริงๆแล้วมีห้าตัวตายไปเสียหนึ่งตัว สายรกพันๆกัน นางไม่เคยได้มีความสุขแบบนี้นะคะ นางเป็นแมวจร ตอนท้องอ่ะมาขออาหารทุกวันเลย กินอาหารแต่บูดเน่า ไปเจอสภาพน่าสงสารที่สุดเลย คนให้อาหารก็ช่างเวทนาเหลือเกินนะคะ เอาอาหารเน่าให้เพื่อนกิน ตอนนี้อยู่สุขสบายแล้ว ไม่ต้องกินอาหารเน่าแล้ว มากินอาหารเม็ดสุขภาพดีขึ้นเยอะเลย